มีใครเคยสงสัยไหมคะว่าการที่เราทำงานในสถานที่ที่มีความเสี่ยง เช่น งานที่อากาศ งานที่สูง หรือว่างานไฟฟ้าเนี่ย เราจะต้องทำการขอใบอนุญาตในการทำงานหรือว่า Permit to Work ไปเพื่ออะไร ซึ่งสำหรับใครที่ไม่รู้นะคะว่า Permit to Work นั่นคืออะไร Permit to Work นะคะ นั่นก็คือเอกสารที่ใช้ในการขออนุญาตในการทำงานในพื้นที่เสี่ยงนั่นเองค่ะ โดยเอกสารชนิดนี้นะคะ จะต้องได้รับการอนุมัติจากจปนะคะ หรือผู้ที่เกี่ยวข้องก่อนเริ่มการทำงานนั่นเองค่ะ ซึ่งจุดประสงค์หลักๆของ Permit to Work นะคะ นั่นก็คือ 1 นะคะ พนักงานหรือว่าทุกคนในทีมนะคะ จะต้องทราบว่างานที่ทำอยู่นะคะ มีความเสี่ยงอะไรบ้าง ควบคุมความเสี่ยงยังไง รวมไปถึงมาตรการความปลอดภัยที่เหมาะสมกับงานนั้นๆด้วยค่ะ และ 2 นะคะทำให้ทราบว่าใครบ้างนะคะ ที่ได้รับการอนุญาตในการเข้าไปทำงานในพื้นที่เสี่ยงนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ มาตรการป้องกันเช่น การตรวจเช็คความพร้อมของอุปกรณ์ PPE หรือว่าอุปกรณ์พิเศษก่อนที่จะนำเข้าไปหน้างานค่ะ ซึ่งสุดท้ายนี้นะคะ อยากจะบอกว่าเดี๋ยวนี้นะคะ การขอ Permit to Work เนี่ยเริ่มง่ายขึ้นกว่าเดิมแล้วนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะ เราเริ่มมีระบบออนไลน์นะคะ ที่เข้ามาทำให้การทำงานของเราเนี่ยรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ จะไม่ต้องวิ่งตามเอกสารนะคะ แล้วก็รอเอกสารนานๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะ และสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ คิดว่า Permit to Work เนี่ยมีความสำคัญยังไงมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ในใต้คลิปนี้นะคะ